นี่คือสภาพบ่อ เมื่อจับแห้งเสร็จแล้วนะครับ ล้างบ่อเสร็จแล้วนะครับ <coughs> กำลังหว่านปูนขาวเลยครับ เราไปดูกันครับ ดูทั่วๆกันครับ นี่นะครับ ต้องจับให้หมดนะครับ ต้องใน ไม่ให้เหลือสักตัวนะครับ ถ้าเหลือนี่ เรื่องใหญ่นะครับ งานเข้าเลยครับ ปลาชุดชุดเก่ามันจะกินชุดใหม่ เวลาเราลงใหม่เนี่ย จากที่สังเกตก็ ก็ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเวลา เวลาเรา หว่านปูนขาวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็เราก็ ต้องตากบ่อทิ้งไว้ อย่างน้อยสุดก็ต้องสามวันครับ แต่ให้ดีต้องเจ็ดวันครับ ตากไว้ฆ่าเชื้อปรับ ค่า พี เอช ดิน น้ำ <coughs> แล้วก็ จะได้สังเกตด้วยครับว่ายังมีปลาตกค้างอยู่อีกไหม ก็ นี่ครับสภาพบ่อหลังจากจับ จับหมดนะครับ ดูด กับท่อพญานาคหกนิ้วครับเครื่องยันมา